ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
จากคลิปที่แล้วเวอร์กินได้สั่งให้ยามาโมโตะได้จัดห้องการประชุม และเขาก็ได้ทำออกมาอย่างดีเยี่ยม เวอร์กินก็ได้ชมเขาไปและเขาก็ได้ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ และต่อมาเวอร์กินก็ได้พูดว่าเอาล่ะเวลาของเราหมดลงแล้ว เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เวอร์กินที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ด้วยพฤหัสถานของผู้ทรงอำนาจแต่ก็ยังว่องไว เธอได้จัดการอุปกรณ์สื่อสารและคนที่ได้ติดต่อกับเธอคนแรกก็คือประเทศสหภาพอาซาเลีย เวอร์กินก็ได้พูดว่าจอห์นคุงเป็นยังไงบ้าง แล้วจอห์นคุงก็ได้ตอบว่า ใช่ ดีจังเลยที่ได้ยินเสียงของเธอทำให้หวนคิดถึงทุกๆอย่างเหมือนเดิม เลยวุ่นวาย แต่ฉันก็รู้สึกโล่งใจที่เธอไม่ได้เปลี่ยนไป ถ้ามันแปลกที่จะพูด ประธานาธิบดีจอห์นเขาก็สับสนแต่ว่าก็ยังเข้าใจได้ ท้ายที่สุดแล้วประธานาธิบดีจอห์นเขาได้มาที่จักรวรรดิผ่านการเชื่อมต่อทางมิติโดยไม่ได้สนใจ แม้แต่การทักทายทางโทรศัพท์ แม้แต่รัฐมนตรีของรัฐบาลอาซาเลียนที่มากับเขาก็ยังไม่ได้เชื่อสายตาของตนเอง และเวอร์กินก็พูดว่า ฮือฮือฉันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อาจจะถึง 45 ปีสำหรับคุณ แต่สำหรับฉัน เราเพิ่งจะแยกทางกันเมื่อ 2-3 วันก่อน พอนี้เช่นนั้นจองก็ได้พูดว่า อ๋อ เข้าใจแล้ว เวอร์กินและจองก็ได้พูดคุยกันถึงอดีต ยามาโมโตะก็ได้เคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้ขัดจังหวะการสนทนาของพวกเขา และพวกเขาก็ได้เริ่มทำงานอย่างรวดเร็ว แม้แต่ชาวอาซาเลียนที่สับสนก็ยังหายใจไม่ออก และหัวของพวกเขาก็ได้เริ่มหมุนเวียน ข้างๆพวกเขาเวอร์กินก็กำลังสนทนาอย่างมีชีวิตชีวา และต่อมาเวอร์กินก็พูดว่า มานานมาแล้วฉันขอบคุณผู้ชายคนนั้น ฉันไม่ต้องเบื่อทุกๆวัน พอดีเช่นนั้นจองก็ตอบว่า ฉันได้ยินมาว่าคุณมักจะชอบทำผิดกฎหมายของพ่อของฉันอยู่เสมอ และเวอร์กินก็ตอบว่าใช่ วันก่อนพายุไต้ฝุ่นพรุ่งนี้จะชัดเจน มันเป็นเรื่องใหญ่ พอดีเช่นนั้นจองก็ตอบว่าฉันรู้เรื่องนั้น เขาเล่าเรื่องนั้นให้ฉันได้ฟังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องขอบคุณคุณ ขอบคุณที่ทำให้มันดีขึ้นจริงๆ วันนั้นมีการแข่งขันเบสบอลผู้เด็กๆในละแวกนั้นก็ตั้งตารอ เขามักจะล้อเลียนและโกหกอยู่ตลอดเวลา บางทีนั่นก็อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไม จะดีไหมถ้าคำพูดของฉันเป็นจริง สักครั้งไหม เขาพูดว่ารู้ไหมฉันแปลกใจมากที่มันทำให้ฉันทำงานได้ ทุกคนต่างก็ประทับใจเรื่องพายุไต้ฝุ่นได้หายไป และต่อมาผู้คนที่ได้ฟังบทสนทนาของพวกเขาก็ได้พูดกันว่า เธอล้อเล่นนะ และอีกคนก็พูดว่าเธอไม่อยากแม้แต่จะซ่อนด้วยซ้ำว่าเธอไม่ปกติ บางคนก็ซ่อนความประหลาดใจไม่ได้ โดยไม่รู้ตัว หรือแม้แต่ทำพวกเขาก็ไม่สนใจการสนทนาระหว่างเวอร์กินและประธานาธิบดีก็ยังคงดำเนินต่อไป และต่อมาจองก็พูดว่า อย่างนั้นเหรือทั้งหมดที่พ่อของฉันพูดก็คือเด็กๆตกใจมาก ตลกมากฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นสาเหตุนั้น และเวอร์กินก็ตอบว่า เด็กๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะ ผู้เล่นก็เสร็จงานในวันนั้น และเราก็มีโฮมรันครั้งใหญ่ และจางก็พูดว่า ฉันแน่ใจนะว่าจริงๆ แล้วลูกๆของฉันก็ชอบเบสบอลเหมือนกัน เมื่อถึงจุดนี้เวอร์กินก็ได้สังเกตเห็นว่าการแสดงออกของจอห์นมีอะไรแปลกมาก มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เล็กน้อย ที่คนปกติไม่สามารถสังเกตเห็น แต่เวอร์กินก็สังเกตเห็น เพราะว่าเธอสามารถอ่านอารมณ์ของคนอื่นจากความคิดเห็นของพวกเขาได้ และเวอร์กินก็ได้พูดว่าพูดจาฉะฉาน เอมิลจังเป็นอย่างไรบ้าง เอมิลเฮ ชื่อลูกชายของเขา เวอร์กินสรุปจากบทสนทนาของเธอกับจอห์น ว่าเอมิลเป็นสาเหตุของความหวั่นวิตกกังวลของจอห์นดังนั้น เธอจึงได้ตัดสินใจใช้ชื่อของเขา เป็นการกระตุ้นเสียงของจอห์นที่พูดคุยด้วย และต่อมาจอห์นก็ได้พูดว่าน่าทึ่งมากเวอร์กิน ฉันไม่คู่ควรกับเธอ เธอรู้ทุกอย่าง พอดีฉะนั้นเวอร์กินก็ตอบว่าไม่ใช่ ฉันแค่เป็นห่วงเธอ และเธอก็เป็นเหมือนกับลูกชายของฉัน พอดีฉะนั้นจอห์นก็พูดว่าเฮ้อเฮ้อขอบคุณ ฉันเดาว่าฉันไม่ใช่คนดีที่จะพูดคุยเรื่องแบบนี้ในฐานะตัวแทนของรัฐ ถึงกระนั้นคุณก็เป็นคนเดียวที่ฉันรู้จักที่สามารถช่วยฉันได้ คุณช่วยฉันได้ไหม พอดีเช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่าแน่นอน เพราะว่าเธอเป็นลูกชายของโรลอง จอมหลอกลวงอัจฉริยะของฉัน และต่อมาจอก็ได้หลั่งน้ำตาออกมาเมื่อเขาได้ยินเรื่องนี้ หลังจากนั้น หลังจากที่พึมพำเพื่อที่จะช่วยลูกชาย เขาก็ได้เริ่มพูดถึงสถานการณ์สิ่งต่างๆ ก็ค่อนข้างจะน่าเกลียดจากสิ่งที่ได้ยิน กระทรวงกลาโหมของรัฐอาซาเลียน ทราบดีอยู่แล้วว่ากองทัพของพวกเขาได้ถูกภูตผีปีศาจหลอก ที่แย่ที่สุดก็คือผู้บัญชาการของกองทัพ เดวิดดีแกนได้ส่งผู้ส่งสารพร้อมกับเรียกร้องให้รัฐบาล ข้อเรียกร้องก็คือรัฐบาลจะต้องยอมรับการควบคุมของปีศาจ เป้าหมายของปีศาจไม่ใช่เพื่อยุติมนุษยชาติ พวกเขาต้องการครองสวนสวรรค์แห่งนี้ นั่นก็เป็นเหตุผลที่พวกเขาคิดว่าหากพวกเขาทำลายองค์กรที่ปกครองประเทศ มันก็จะเป็นปัญหามากเกินไปที่จะจัดการในภายหลัง ด้วยตัวเองนั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาบอกกับเรา ให้ปฏิบัติตามพวกเขาด้วยวิธีนี้ พวกเขาจะไม่เอาเจตจำนงเสรีของเจ้าหน้าที่ของรัฐไป และพวกเขาก็จะรับประกันความปลอดภัยของเราต่อไป พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ถามว่าแล้วถ้าคุณไม่ทำตามข้อเรียกร้องล่ะ พอได้ยินเวอร์กินถามจอห์นก็ตอบว่าพวกเขาก็จะส่งกองเรือของ แกนเซาซี่ไปโจมตีเมืองหลวงของรัฐและในขณะเดียวกันพวกเขาก็จะกำลังจะบอกกับประชาชนอย่างแน่ชัดว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่จะทำลายศักดิ์ศรีของรัฐบาลและทำให้ควบคุมไม่ได้ และตื่นตระหนกและความจริงก็คือพวกเราไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เมื่อเลือกได้ความคิดเห็นก็จะแตกแยกแต่ไม่ว่าพวกเขาจะเลือกอะไรภาพลวงตาก็มีข้อได้เปรียบมากกว่าอีกอย่างเวอร์กินก็คิดเป้าหมายของปีศาจก็คือการกดขี่มนุษย์พวกเขาต้องการที่จะรักษาร่างกายเอาไว้ทดแทนในกรณีที่เจตจำนงของพวกเขาเพิ่มขึ้นและมันก็จะดีกว่าถ้ามีคนเป็นทาสอยู่ภายใต้การควบคุมแต่ในโลกนี้มีอิทธิพลอยู่5ด้านการล่มสลายของหนึ่งในนั้นก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างสำหรับส่วนที่เหลือของโลกนี้เท่านั้น เมื่อเทียบกับเจตจำนงของภูตผีทั้งหมด มีมนุษย์มากกว่าเหล่าภูตผีปีศาจแม้ว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์จะลดลงเหลือน้อยกว่า1 ใน 10แต่ก็ยังมีผู้ที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาที่เพียงพอ และเวอร์กินก็ได้พูดว่าฉันเข้าใจ จีนก็ต้องอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกัน และราชวงศ์เกตโลเซียมก็ต้องดื้อรั้นกับข้อเรียกร้องของตนอย่างดื้อรั้นและราชวงศ์ก็ตกอยู่ในอันตรายจากการจลาจล เนื่องจากการจลาจลด้วยวิธีนี้จักรพรรดินีจึงอยู่ในสภาวะค่อนข้างสถานการณ์ที่ดีขึ้นพอได้ยินเวอร์กินพูดเช่นนั้นจองก็ได้พูดว่า อีกไม่นานกองเรือที่รวมตัวกันของประเทศเราและจีนก็กำลังจะมาถึงที่นี่ในไม่ช้าใช่ไหม พอได้ยินเช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่าใช่ฉันอยู่ที่นี่ไม่มีปัญหาฉันอยากจะฟังเกี่ยวกับเอมิลจัง เมื่อเวอร์กินได้ปล่อยให้เรื่องของกองเรือใหญ่เลื่อนลอยยามาโมโตะกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายจักรวรรดิที่เหลืออยู่และรัฐมนตรีของรัฐบาลของอาซาเลียนก็แสดงท่าทีตลกขับขัน แต่ก็ไม่มีใครขัดจังหวะของพวกเขาขณะที่พวกเขารอให้จอห์นพูดและพวกเขาก็กลัวที่จะขัดจังหวะ เกรงว่าพวกเขาจะทำให้เวอร์กินรำคาญณจุดนี้ทุกคนก็รู้ว่าเวอร์กินเป็นผู้หญิงที่ไม่ควรมองข้ามและจอห์นก็ได้พูดให้เวอร์กินฟังว่าผู้ส่งสารที่มาก็คือเอมิล เขามีใบหน้าเหมือนกับลูกชายของฉันและมีความรู้เหมือนกันแต่เขาก็มีใบหน้าที่ชั่วร้ายมากเอมิลได้โตเป็นทหารแล้วและก็น่าเสียดายที่เขาถูกส่งไปยังกองทัพเรือและต่อมาเวอร์กินก็พูดว่าไม่เป็นไรจอห์นใจเย็นๆฉันบอกอะไรเธอไปบ้าง เวอร์กินก็ได้ยิ้มเมื่อได้ยินเรื่องนี้และบอกว่าไม่เป็นอะไรและมันก็เป็นรอยยิ้มที่สมบูรณ์แบบไม่สะทกสะท้านดังผู้หญิงที่เห็นได้ชัดว่ารอยยิ้มนั้นมีผลที่ทำให้จิตใจของผู้ชายสงบลงและจอห์นก็ได้พูดว่าฮ่าฮ่ารู้สึกผ่อนคลายอยู่เสมอใช่ไหมฉันก็จำได้เวอร์กินทันทีที่จอห์นสงบสติอารมณ์ได้ เขาก็ได้จำหน้าที่ของเขาได้ในฐานะประธานาธิบดีได้และเวอร์กินก็พูดว่าทำได้ดีมากวางใจเถอะ เอลมิลจังจะปลอดภัยกับฉันและฉันก็จะปกป้องเกียรติของอาณาจักรพวกนายด้วย พอดีเช่นนั้นจอห์นก็พูดว่าขอบคุณถ้าคุณพูดอย่างนั้นฉันก็สบายใจได้ ได้โปรดช่วยพวกเราด้วยและลูกชายของฉันด้วยและเวอร์กินก็ตอบว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉันเรามีเวลา 2-3 เดือนก่อนที่ปีศาจจะหลอมรวมกับร่างกายของมนุษย์อย่างสมบูรณ์เอมิลจังจะไม่เป็นอะไรและยังไงก็ตามแม่ทัพคนอื่นๆก็เช่นกัน พอดีเวอร์กินพูดเช่นนั้นเขาก็ตอบว่าได้ยินอย่างนั้นก็รู้สึกดีขึ้นแต่ผ่านไปแล้ว3 สัปดาห์แล้วตั้งแต่ถูกส่งตัวมาก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วัน พอเช่นนั้นเวอร์กินก็พูดว่าไม่เป็นไรวันนี้เราได้เจอกันพอได้เช่นนั้นจอห์นก็ได้พยักหน้าและเขาก็พูดว่าตกลงสัญญาว่าจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่หวังว่าการประชุมจะประสบความสำเร็จด้วยเหตุนี้จอห์นจึงได้ยืนขึ้นบรรดารัฐมนตรีของรัฐบาลอาซาเลียนที่เฝ้ามองอยู่เงียบๆก็ได้ปฏิบัติตามการสนทนาได้สิ้นสุดลงแล้วยามาโมโตะก็ให้สัญญาณและคนนำทางก็ได้เปิดประตูทันที และคนนำทางก็พูดว่างั้นผมจะพาคุณไปที่ห้องรับรองของคุณทุกคนก็ได้รู้สึกโล่งใจที่ได้ยินคำพูดที่รุนแรงของเวอร์กินด้วยคำขอบคุณพวกเขาก็ได้ออกจากห้องขณะที่ถูกพาตัวไป และการติดต่อครั้งต่อไปของเวอร์กินก็มาจากจักรวรรดิอาเซียศักดิ์สิทธิ์ การเชื่อมต่อทางมิติที่เข้าใจยากได้พาผู้ การเชื่อมต่อทางมิติที่เข้าใจยากได้พาพวกเขาข้ามทะเลมาหากว่าเราจินตนาการถึงความรู้สึกของพวกเขามันก็เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่สับสนและต่อมาก็ได้มีคนพูดว่าเป็นสถานที่ลับที่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ดังนั้นทำไม หนึ่งในรัฐมนตรีต่างก็พึมพำเวอร์กินเมื่อได้ยินดังนั้นก็ได้พ่นลมหายใจออกมาอย่างเบื่อหน่ายแล้วเธอก็พูดว่า ถ้าไม่อยากระบุตัวให้ใช้การแยกหรือว่าการกีดขวางทุกสิ่งที่ทำได้ก็เพื่อตัดขาดจากการติดต่อโลกภายนอกถึงอย่างนั้นกระแสลมก็รั่วไหลออกมาดังนั้นก็คงเป็นไปไม่ได้ที่เจ้าจะซ่อนตัว พอดินเวอร์กินผู้เช่นนั้นเจ้าหน้าที่อีกคนก็ตอบว่าการสื่อสารกับโลกภายนอกคุณหมายถึงคุณติดตามสัญญาณวิทยุไปยังตำแหน่งที่เราซ่อนตัวอยู่หรือไม่ ชายคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาเพราะเขาได้ถืออาวุธคันธนูระดับตำนานเวอร์กินก็ตระหนักว่าเขาต้องเป็นหนึ่งใน7เรือรบแต่เธอก็ไม่ได้สนใจเป็นพิเศษเธอก็เลยพูดว่าใช่แล้วพอเห็นเช่นนั้นฝูงชนของอาเซียก็อยู่ในความโกลาหล แต่ไม่ใช่เวอร์กินที่จะต้องจัดการกับมันมันเป็นเหมือนกับเรื่องตลกสำหรับเธอดังนั้นเธอจึงไม่เอะอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ และมีอีกคนหนึ่งที่หยิ่งผยองและเขาก็พูดว่าคุณคือเวอร์กินฉันคือจางจักรวรรดิแห่งอาเซียแห่งโลกแห่งนี้คุณเป็นคนที่อ้างตนว่าเป็นคาดีนาเทพธิดาที่ให้พรแก่จักรวรรดิชินปู่ของฉันใช่ไหม หญิงสาวรูปงามอายุ 20 ต้นๆก็มีผมสีบลอนด์ดวงตาสีฟ้า รูปร่างหน้าตาสมส่วน และเขาก็คือ
ซังยู่หลานดอเต้อาเซีย
จักรพรรดิสูงสุดแห่งราชอาณาจักรอาเซียศักดิ์สิทธิ์และต่อมาเวอร์กินก็ได้พูดว่าฮาวดีนา โอ้นั่นคือสิ่งที่ข้าถูกเรียกข้าได้ยินมาว่าการเรียกข้าด้วยชื่อจริงหรือว่าอะไรประมาณนั้นช่างเป็นน่าเกรงขามแต่ข้าไม่คิดว่าชื่อเล่นจะเป็นที่ยอมรับกันมากนักบางทีชื่อจริงของฉันไม่ได้อยู่ในบันทึกหรือ พอได้ยินเช่นนั้นเขาก็ตอบกลับมาว่าเจ้ายังไม่ยอมรับหรือช่างน่าขำเสียนี่กระไรหรือว่าเจ้าคิดว่าหน้าตาที่สวยงามของเจ้าจะช่วยแก้ความหลงผิดของเจ้าได้และเขาก็ได้จับคำพูดของเวอร์กินว่ามันเป็นเรื่องโกหกและปฏิเสธที่จะฟังมันทัศนคตินั่นก็เป็นปัญหาใหญ่ถ้าผู้สูงศักดิ์กระทำความผิดคำขอโทษมันมักจะไม่เพียงพอ ถ้านี่เป็นการระเบิดของผู้ใต้บังคับบัญชาบุคคลนั้นคนเดียวก็สามารถรับผิดชอบได้หรือคนที่อยู่สูงกว่าก็อาจจะสามารถหลบเลี่ยงคำขอโทษได้แต่ถ้าผู้บริหารเลือกผิดผลที่ตามมาก็อาจจะย้อนกลับไปไม่ได้ ใบที่นางแรกของเลียเทพทั้งเจ็ดเกือบจะร้องไห้ออกมาเมื่อได้ยินคำพูดของจางและเขาก็คิดในใจว่าไอ้โง่หลังจากที่คำอธิบายทั้งหมดที่ข้าให้ไปเจ้าไม่รู้ว่าท่านเวอร์กินซามะบ้าแค่ไหนก่อนหน้านั้นถ้าคุณเห็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่เพิ่งจะปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาของคุณ คุณก็ควรจะรู้ว่ามันเป็นงานของพระเจ้าและเขาก็ได้ตื่นตระหนกเห็นได้ชัดว่าการเชื่อมต่อของมิติของเวอร์กินนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับคนปกติถ้าไม่ใช่เทพธิดาก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับผู้ที่สามารถทำได้อะไรที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามขุ่นเคืองมีอีกคนหนึ่งที่มีปัญหากับสถานการณ์นี้ ยามาโมโตะคันจินั่นเองแล้วเขาก็ได้พูดว่าโอ้พระเจ้าลอร์ดแห่งอาเซียเป็นคนงี่เง่าอย่างไม่น่าเชื่อ เราควรจะทำอย่างไรตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านริโอที่น่ากลัวก็จะโกรธ จากนั้นก็ไม่ใช่แค่เรื่องของคนอื่นยามาโตะก็จะใช้สมองอย่างเมามันสิ่งแรกที่เขาทำก็คือส่งข้อความไปถึงผู้ช่วยของเขาที่พาฝ่าบาทมาหาข้าโดยเร็วที่สุดแต่ผู้ช่วยของเขาก็พูดว่าแต่นั่นไม่ใช่ ผู้ช่วยก็ยังพูดไม่จบแต่ยามาโมโตะก็พูดว่าเจ้าโง่ข้ารู้ว่ามันไม่สุภาพแต่มันก็มีเพียงแค่ฝ่าบาทเท่านั้นที่จะหยุดท่านเวอร์กินได้นั่นเป็นความจริงที่แม้แต่ผู้ช่วยของเขาก็ยังรู้สึกโง่เขลาในความคิดเห็นของเขาและเขาก็ตอบว่ารับทราบทันทีที่เขากระซิบเห็นว่าเห็นชอบด้วยผู้ช่วยของเขาก็เลยรีบเดินทางออกไปยามาโมโตะคันจิปกติแล้วเขาเป็นตัวตลกที่โอ้อวดแต่เขาก็มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงในเรื่องของการจำแนกผู้คนที่ไม่ควรมองข้ามและเขาก็ใช้ความสามารถนี้โดยไม่เสียใจ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับวิกฤตในครั้งนี้ในขณะที่ทุกคนรอบตัวของเขารู้สึกถึงภัยคุกคามคนคนหนึ่งก็สบายใจที่จะพูดคำนั้น เฮ้อเฮ้อพูดไม่ออกเรื่องไงที่รู้ว่าข้าไม่ได้ถูกหลอกง่ายๆขนาดนั้น ก็ดีเหมือนกัน ไอ้สแกมเมอร์แบบเจ้าก็อาจจะไม่รู้เรื่อง แต่ข้าไม่เหมือนกับพวกโง่ๆที่เหลืออยู่ ข้าก็ได้รับการอนุมัติมาจากทวยเทพเช่นกัน ที่นั่งที่7ของ7เรือรบศักดิ์สิทธิ์นั่นคือที่ที่เจ้าพยายามที่จะเข้าไป ตัวตนที่แท้จริงของคนที่ทำมัน จางก็ได้กล่าวอ้างอย่างภาคภูมิใจคำพูดเหล่านี้ก็เป็นความจริง ที่เอวของจางก็มีดาบระดับตำนานที่ส่องแสงวิบวับ แน่นอนว่าเวอร์กินก็รู้เช่นกัน เธอก็แค่ตะลึงเกินกว่าที่จะพูดก่อนหน้านั้น และเวอร์กินก็คิดในใจว่า คุณกำลังโกหกใช่ไหม ทำไมคุณถึงมีปฏิกิริยาแบบนั้น ทั้งๆที่ฉันเห็นว่าเป็นลูกหลานของชินให้กำเนิดไอ้งี่เง่าแบบนั้นจริงๆเหรอ ในขณะเดียวกันกับที่เวอร์กินได้คร่ำครวญ เธอก็พบว่าเธอไม่สามารถยอมรับการเรียกของจางคนนี้ไม่ได้ไว้วางใจในตัวของเวอร์กิน เมื่อเธอไม่ได้ตอบสนองต่อคำพูดของเขา แน่นอนว่ากษัตริย์ก็ควรสงสัย ดังนั้นเธอจึงไม่ได้บ่นเกี่ยวกับเรื่องนั้น แต่เธอก็สามารถพูดได้ว่ามันน่าละอายใจในหลายๆเรื่อง ถ้าเขาสงสัยคู่ต่อสู้ของเขา เมื่อบอกอะไรบางอย่างที่เขารู้เท่านั้น หากตัวคุณถูกบอกความลับแล้วคุณจะเชื่อไหม แสดงว่าคุณไม่มีคำถามแล้ว หากคุณเชื่อว่าความลับรั่วไหล คุณก็จะตั้งคำถาม ถึงความสามารถในการรักษาความลับของคุณ ไม่ว่าคุณจะออกไปไหน การขาดความสามารถทางปัญญา มันก็เป็นปัญหาที่ใหญ่กว่าตัวเลือกสำหรับกษัตริย์ เวอร์กินก็ได้พูดว่างี่เง่านี่กำลังหมายถึงฉันเหรอ และอีกฝ่ายก็ตอบว่าน่าเสียดายที่คุณไม่เข้าใจในเรื่องเหล่านี้ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะมีประวัติศาสตร์มากกว่า 4,000 ปีที่อยู่เบื้องหลังของคุณ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่สายเลือดของคุณจะเสื่อมโทรมลง เวอร์กินก็ได้หัวเราะคึกคัก เธอก็รู้สึกตกใจกับการระเบิดของจาง แต่ว่าเธอก็ไม่ได้ใจแคบจนทำให้ขุ่นเคือง แต่จางก็โกรธ และจางก็ได้พูดว่าเธอยังไม่ได้หยุดแสดง แถมยังล้อเลียนฉันอีกนะ ไอ้โง่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะถามแก แกไม่เพียงแค่หลอกชื่อของเทพธิดาด้วยความหยิ่งทะนงเท่านั้น แต่แกก็ยังอ้างว่าสามารถสร้างการกระทำของเธอได้ใช่ไหม ถ้าท่านบอกว่าท่านสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาได้ ก็ลองทำดูสิ อย่างไรก็ตาม เตรียมตัวให้พร้อม และหากว่าท่านไม่ทำอย่างนั้น การปลอมตัวของเจ้าก็จะหลุดพ้น พอนี้เช่นนั้นเวอร์กินก็ตอบว่าลำบากใจจังเลยนะ พอได้ยินเช่นนั้นจางก็พูดว่า ฉันไม่ต้องการข้อแก้ตัว เจ้าก็พูดถึงบางสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ และเจ้าก็ต้องชดใช้ อะไรนะฉันจะไม่ฆ่าเธอ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเก่งในเรื่องสิ่งที่ทำ และมีความสามารถบางอย่าง วางใจได้เลยว่าจะถูกเก็บไว้เป็นเพื่อน จางก็ได้พูดเรื่องไร้สาระไร้สาระตลอดทาง ทุกคนยกเว้นเวอร์กิน และจางก็ได้เฝ้าดูลมหายใจซึ่งน้อยลง เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้คำพูดจะเป็นการกระทำของ จางจะผิดอย่างชัดเจน พวกเขาก็ยังเห็นความหวังลิบหลีในความอดทนของเวอร์กิน ผู้ซึ่งโกรธอย่างรวดเร็ว ทุกคนก็มองไปที่เวอร์กิน และภาวนาว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไข และต่อมาจางก็ได้พูดว่า ยังไงก็ทำไม่ได้หรอก เขาก็ยังพูดไม่จบเลย เวอร์กินก็พูดว่า มีหลายเรื่องที่อยากจะพูดแต่ก็ช่างเถอะสัญญาไว้แล้วเดี๋ยวฉันจะเตรียมให้เองราวกับว่าจะขัดจังหวะคำพูดของจาง เวอร์กินก็ได้สร้างดาบ ดาบมังกรสีน้ำเงินก็ได้ปรากฏขึ้น มันถูกสร้างขึ้นมาด้วยการสร้างสสารโดยทำให้องค์ประกอบเวทมนต์ของเธอแข็งตัวขึ้น และต่อมาเวอร์กินก็ได้พูดว่าไม่เป็นไรคุณอาจจะไม่สามารถรับมือกับมันได้อยู่แล้ว และมันก็น่าจะมีความสามารถระดับตำนานที่ไม่มีใครเทียบได้ จางก็ได้รับมันอย่างไม่คาดคิดและก็ได้รู้สึกทึ่ง กับดาบมังกรฟ้า เขาไม่จำเป็นต้องสงสัยในคำพูดของเวอร์กิน และมันก็ช่างเปล่งประกายจริงๆ ในฐานะกษัตริย์ จางก็ไม่ได้ไร้ความสามารถโดยสิ้นเชิง แม้ว่าเขาจะเย่อหยิ่ง แต่เขาก็ไม่ใช่เผด็จการที่มีความเหมาะสม ที่จะฟังผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา เนื่องจากนี้ก็เป็นการประชุมสุดยอดครั้งแรกของมหาอำนาจทั้งห้า เขาจึงดื้อรั้นมากกว่าปกติเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกเหยียดหยาม และมันก็เป็นการแก้แค้นของเขา ตอนนั้นเองที่จางก็ได้ตระหนักถึงความผิดพลาดของเขา และเขาก็คิดในใจว่าจริงหรือ ไม่มีทาง แต่มันก็บ้าใช่ไหม ตัวละครที่มีอยู่ในตำนานเมื่อหลายพันปีก่อน มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้อย่างไร และก็ทำให้เขาตกใจอย่างมาก จางก็ได้รู้สึกสับสน บางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับชายผู้เป็นลูโดล่า เวอร์กินจึงมีจุดอ่อนในใจของเธอสำหรับจาง ถ้านี่เป็นบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องกัน การเจรจาก็คงจะจบลงไปนานแล้ว และเป็นไปได้มากกว่าที่เลือดจะหลั่งไหลออกมา และจางก็กลับไม่รู้สึกถึงความโชคดีของเขา ตรงกันข้าม เขาก็คิดในใจว่าเดี๋ยวก่อนอะไรนะ หากเทพธิดาในตำนานมีอยู่จริง เธอก็สมควรกับฉัน ใช่ไหมถูกต้อง ถ้าฉันมีเทพธิดาได้ปัญหาทั้งหมดของฉันก็จะหมดไป ราวกับว่าเขาเพิ่งจะคิดแผนการฟื้นฟูอันยอดเยี่ยม และเขาก็ทำอะไรบางอย่างที่อุอาจ และเขาก็พูดว่าเฮ้อเฮ้ออย่างนั้นเหรือโอ้เทพธิดาเวอร์กิน คุณข้ามเวลาและสถานที่มาพบกับฉันใช่ไหม รักฉันไหมดีมาก ฉันจะคืนความรู้สึก ฉันจะรับคุณมาเป็นภรรยาของฉันและสาบานว่าฉันจะรักคุณ ต่อหน้าฝูงชนเขาก็เกิดความเข้าใจผิดหลายครั้ง สิ่งนี้ก็ทำให้เวอร์กินสับสน ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบได้เพียงเท่านี้นะครับ โดยพบกันใหม่คลิปหน้า